ออนไลน์เจ้านี้นะครับต้องบอกว่าตะวานี้มีเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญในเชียงใหม่ในภาคเหนือของเฮาโดยเฉพาะการลงพื้นที่ของท่านนายกรัฐมนตรีอืม
เจ้า อืมเปิ่นคิวหนักเนาะ
โอ้ตะวานี้ไปพอคิวนายกนี่โอ้โหเลี้ยงซับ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 นักขนาดนะครับแต่ว่า
โอ้ แม่น
กุตีนี้ท่านนายกไปยังมั่นใจ
อ่า
เออไปพบพี่น้องประชาชนแล้วก็ผู้สื่อข่าวตอบฉะฉานทุกคำนะครับนะ
เนาะมาแรงดีไม่มีตก
แม่นเจ้าถึงค่ำนะครับเจ้านี่ไปไหนเจ้าตะวานี้ท่านนายกเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับไปที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษานะครับซึ่งนี่ไปเพื่ออย่างไปเพื่อประชุมอู้จ๋ากันเรื่องการแก้ปัญหาหมอกควันไฟป่า
โอ้โห
พีเอ็ม
เจ้า
สองจุดห้า เขาว่าปีนี้เป็นปียิ่งใหญ่เพราะว่ามีคนมาร่วมกิจกรรมเนี่ย
อืม
หนึ่งพันห้าร้อย คนเลย
และที่สำคัญนะได้ยินว่าทางท่านผู้ว่าราชการแต่ละจังหวัดเนี่ย
อืม แม่นครับ
ก็เดินทางมาร่วมประชุมในครั้งนี้เพราะถือได้ว่าเป็นการประชุมใหญ่
อืม แม่น
อืม
ก็คือบัจใจก็เจียงใหม่นะทั้งจังหวัดภาคเหนือทุกจังหวัดมารวมกันที่นี่แล้วก็ทุกหน่วยงานบัจใจก็ว่าภาครัฐแต่มีภาคเอกชนตัว
เจ้า แม่นนะเจ้า
นะครับมี เอ็น จี โอ มีหมู่ประชาสังคมร่วมตัวกันเลยนะครับ
เจ้า
ท่านนายกครับบอกว่าการปีนี้เนี่ยมีเรื่องของแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าเนี่ยนะครับเขาว่ารัฐบาลจะให้ความสำคัญกับอากาศสะอาดเป็นหลักนะครับปีนี้ทุกภาคส่วนรวมตัวกันครับแก้ปัญหาอย่างเป็นรูปธรรม
เจ้า อืม
ท่านนายกอู้มอบนโยบายว่าปัญหาหมอกควันเนี่ยมาจากสามเรื่อง
อา
อย่างแรกนี่ก็คือเรื่องรถยนต์
โอ้ อันนี้สำคัญแม่นอยู่
อ่านะครับรถยนต์นี่ก็เป็นรถยนต์ที่ใช้น้ำมันเนาะก็ต้องมีควันออกมาบัดเดลนี้รัฐบาลพยายามผลักดันเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าเนอะมาทดแทนกันเนอะจะได้ลดปริมาณฝุ่นควันนะครับเออ
เจ้า อืม โอ้เจ้าสอดคล้องกับตอนตีท่านนายกเปิ้นไปตีอเมริกาก็
แม่นครับ
อ้อไปอู้ไปจ๋าเรื่องการการติดต่อการผลิตเรื่องของรถไฟฟ้าตัวเองโอ
อืม แม่นแล้วก็น้อกจากเรื่องของอ่ารถแล้วก็มีเรื่องของการเผาในที่โล่งนี่ต่างๆนะครับปีนี้ท่านก็บอกว่ารับฟังเสียงของพี่น้องประชาชนเพิ่มพื้นที่เขตป่าอนุรักษ์อีกหนึ่งจุดเป็นสิบเอ็ดจุดนะครับคือเจ้าหน้าที่ช่วยกันเฝ้าระวังแล้วก็ให้ประชาชนมีส่วนร่วมตัวและที่สำคัญอันนี้อู้กันกู้ปีก็คือเรื่องของหมอกควันไฟป่าข้ามแดนจากต่างประเทศจากประเทศเพื่อนบ้านเฮาท่านนายกอู้อีครับว่าประเทศเพื่อนบ้านเฮาเนี่ยเขามีวิทยาการการจัดการเรื่องของใบไม้หรือว่าเศษวัสดุทางการเกษตรเนี่ยด้อยกว่าเฮา
เจ้า อ๋อ เจ้า อาเจ้า เจ้า อา
นะครับก็คือเฮาต้องไปช่วยเขาไปเอาเทคโนโลยีไปให้เขาไปเป็นพันธมิตรกันเพื่อลดปัญหาเรื่องหมอกควันจากต่างแดนเข้ามานะครับ
เจ้า อืม เจ้า
ซึ่งเรื่องนี้ท่านนายกก็บอกว่าถ้าแก้ปัญหานี้ได้นะก็จะเป็นเรื่องของการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจโตยเนาะ
ดอ โอ้เป็นการประชุมตีต้องบอกว่าหันภาพรวมเนาะในแนวทางของการตีจะแก้ไขปัญหาตัวและตีสำคัญเนี่ยในการประชุมเตือนเนี่ยก็ได้กลุ่มปีน้องชาติพันธุ์ตีอาศัยอยู่บริเวณดอยสุเทพเนี่ยนะเจ้าเปิ้นก็เข้ามารวมรับฟังแล้วก็รวมขานรับนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีในเตือนนี่ตัว
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
เพราะว่าเปิ่นก็เป็นแฮงและเป็นกำลังสำคัญในการป้องกันพื้นที่ป่าของเฮาตัวอืม
แม่น ก็คือ บ้านเขาอยู่อั้นนะครับเวลามีปัญหาเกิดไฟป่าเขาเป็นกลุ่มแรกที่เข้าไปเลย
แม่นเจ้า แม่น
เนาะก็ต้องเป็นพันธมิตรแล้วก็ร่วมกันดูแลพื้นที่ป่า
แม่นละเจ้า
แต่กี้เฮาหันว่ามีหมู่รถต่างๆที่มาตั้งแถวเนี่ยแต่วานี่ต้องบอกว่าขนมาเสี่ยงเลยเฮลิคอปเตอร์ดับไฟก็มานะครับรถเป่าหมอกควันก็มา
อืม เจ้า อ่า เจ้า
มาฮื้อแสดงฮื้อว่ามีความพร้อมในการจัดการปัญหานี้แต้ๆนะครับอืม
อืม เจ้า ต่างตีดีเนี่ยบ่ให้เกิดควันไฟดีที่สุด
แม่นครับ
นะเจ้าอ่ะภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรียังบ่หมดเพียงเท่าอี้นะเจ้าแต่ว่านี่นะเจ้าท่านนายกรัฐมนตรีเปิ่นก็ได้เดินทางไปแอลไปพอสินค้าโอท็อปนะเจ้าในพื้นที่ของอำเภอสันกำแพงตัว
อืม นี่เลยนี่เลย
เจ้าบ้านมันก็ออกมาต้อนรับนักขนาดเลยนะเจ้าแล้วก็ตีนี่เนี่ยมีการจัดบูธนิทรรศการแล้วก็รับฟังมุมมองความคิดเห็นจากผู้ประกอบการโอท็อปตัวนะเจ้าแล้วก็กลุ่มยังโอท็อปเจียงใหม่พอเตอร์ดอก
ครับ โอ้โห ป๊า
เข้าไปทำกลางของจางฟ้อนสูงเหลือเปิ่นเจ้านายกรัฐมนตรี
ด โอ้หันหันง่ายเลยครับท่านนายกนะครับเนาะ
<laughs> หันชัดขนาดเลยมีตึงนักวิชาการตัวแล้วก็จากเยาวชนในพื้นที่นะเจ้าตีรวมรับฟังในเตือนี่นะเจ้าแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็อยากให้ท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐบาลส่งเสริมในเรื่องของการขยายตลาดไปยังต่างประเทศนะเจ้าส่งเสริมให้จัดงานอีเวนต์ขนาดใหญ่ๆทั้งในจังหวัดแล้วก็ระดับประเทศคือจัดทีๆจัดบ่อยๆนะเจ้าแล้วก็ส่งเสริมการตลาดรวมทั้งการส่งเสริมในเรื่องของความรู้ในการพัฒนาแบรนด์
ครับ อืม อืม ครับ
ให้มีความเป็นสากล
อืม
น่าจดจำนักขึ้น
ครับ
แล้วก็ส่งเสริมหลักสูตรการเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นให้มันคงสืบต่อไปตัว
อืม เอออันนี้
เพราะว่าจะเป็นการสร้างรายได้ให้คนในพื้นที่เห้มือนอย่างที่ท่านนายกกำลังทำอยู่เนี่ย
โอ ไป ยะจ้องอ่าสันกำแพงต้องไปยะจ้องเนาะนะครับ
แม่น เนี่ยถ้าถ้าเป็นเรื่องของจ้องอ่ะเขานึกถึงที่ไหนจังหวัดเชียงใหม่อ้อ
ต้องสันกำแพงนะกระดาษสานี่นะ
สันกำแพง บ่อสร้างอย่างโมนี่เนาะแม่นก็
นะครับอ่าแม่น ซึ่งท่านนายกนี่บอกว่าเบิ้งใจขนาดนะครับมาพอที่ศูนย์โอท็อปเชียงใหม่เนี่ยแล้วก็บอกว่าผลิตภัณฑ์โอท็อปเชียงใหม่นี่ของดีแต๊ๆ
แม่น
แต่ว่าหันโตยว่าคนต่างประเทศเนี่ยยังบอกฮู้เตื้อว่าอันนี้คือของดีก็เลยกะว่าจะไปสร้างตลาดต่างประเทศนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่จะฝากกับคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์เนาะไปยะให้ทุกคนทั่วโลกได้รับรู้แล้วก็จะเชิญเอกอัครราชทูตไทยทั่วประเทศทั่วโลกเนี่ยมาเอาสินค้าของเราเนี่ยไปจำหน่ายหรือว่าไปขายต่อต่างประเทศเป็นเซลแมนอีเตอร์เนาะ
เจ้า เจ้า อืม เออเจ้า
บอกว่าจะเอาไปทำเป็น เค พี ไอ เพื่อประเมินผลงานความสำเร็จตัวนะครับอืม
เจ้าสินค้าโอท็อปสินค้าภูมิจากภูมิปัญญาท้องถิ่นในบ้านเฮาเนี่ยมีหลากหลายชิ้นงานตีถูกตาต้องใจชาวต่างชาติบ่ว่าจะเป็นโซนยุโรปโซนเอเชีย
ครับ อืม ครับ
แล้วก็สามารถที่จะเอาไปตีตลาดค้าขายได้บักก้านจัดใดในโลกเลยนะ
โอ้สุดยอดต้องบอกว่าของเฮานี่บางอันนี่ส่งออกต่างประเทศไปแล้วนะครับอืม
อ่า แม่นนะเจ้าแล้วบัดเดลนี่นะเจ้าในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่มีผู้ประกอบการโอท็อปถึง ส พันห้าร้อย ราย
ครับ
มีผลิตภัณฑ์กว่า เจ็ดพัน รายการเนอะ
โอ้โหนักขนาด
โดยผลิตภัณฑ์ตีมันเด่นเด่นออตีแบบเป็น signature อู้ขึ้นมาแล้วเนี่ยกึดถึงเลยตีในเจียงใหม่ก็สลุงเงิน
อืมครับ ครับ
อ่าเครื่องเคลือบดินเผาศิลาดล อันนี้ก็จือดังเครื่องแกะสลัก
อืม ครับ
เครื่องเขินผ่อง รวมไปถึงผ้าปื้นเมือง
ครับ
ตีมีการประยุกต์ให้มันให้มันมีความทันสมัยมากขึ้นสวมใส่ได้หลากหลายโอกาส
ครับ โอ้
และตีสำคัญเนี่ยในเวลาช่วงเทศกาลเฮาหันได้เลยในช่วงของเทศกาลยี่เป็งที่ผ่านมา
โหนะฮะ อืม
บ่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ครับ
เปิ่นหุ่มหมอเตี่ยใส่ผ้าเมืองผ้าไทยของเฮาแม่น
แม่น มันงามมันงามมันเหมาะกับเทศกาลนะครับแล้วแต่ว่าไผ่หันนายกนายกใส่เสื้อพื้นเมืองนะ
แม่น
อันนี้อยู่เป็นร้านที่สันกำแพงตัวนะ
แม่น
เออนะครับ
เจ้าแล้วก็ใส่มดวันตัวชุดเดียว
เออสุดวันเลย
อ่าละเจ้าอ่ะ
นะครับใส่สบายนะนอกจาก สอง จุดที่ท่านนายกไปแล้วไปแหมจุดหนึ่งอย่างที่บอกว่าตะวาโอ้นายกงานนักขนาดนะครับก็ไปที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ตยไปพบปะนักศึกษาน้องๆ
เจ้า เจ้า
เออ ไปหาคนรุ่นใหม่พ่อง
อืม
ไปฟังไปอู้ตัวเขาพ่องนะครับ
เจ้า
อันนี้อยู่ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่ลานสังคีตนะครับ หรือว่าลานที่เขาหันอยู่ล่างอ่างแก้วอ่า
อืม เจ้า
แต่วานี้ท่านนายกก็ไปพบปะกับนักศึกษานะครับ โปรแกรม Build ซี เอ็ม ยู ครับ โอกาสที่จะผลักดันโครงการ ซี เอ็ม ยู Start Journey Overview ครับ ส่งเสริมเพื่อนักศึกษาที่ใครอยากทำธุรกิจเป็นสตาร์ทอัพของเฮาเนี่ยนะครับ ได้ริเริ่มความต้องการแล้วก็ทดลองทำจริงๆเนี่ยแต๊ะๆนะครับ คือเอาไปขายแต๊ะๆหาลูกค้าแต๊ะๆเพื่อต่อยอดธุรกิจในอนาคตตยนะครับ
โอ้ นะเจ้า
ซึ่งโปรแกรม Build ซี เอ็ม ยู นี่นะครับเป็นโครงการที่ทางมหาลัยเนี่ยเพิ่มทักษะของผู้ประกอบการในอนาคตนะครับเพื่อเกิดการจ้างงานทักษะสูงในพื้นที่ตยและก็เป็นเครื่องมือแก้ปัญหาความยากจนข้ามรุ่น ซึ่งนายกนี่มีการเดินชมบูธอู้จ๋ากับนักศึกษาตัวนายกเฮาก็ฮู้ว่าท่านนายกเป็นนักธุรกิจใหญ่เนาะเขาก็บอกว่าการที่จะยะธุรกิจของเฮาให้เติบโตเนี่ยก็คือจะต้องอู้กันตรงไปตรงมา
เจ้า อืม
มีปัญหาก็ต้องอู้กันผลิตภัณฑ์มันจะได้พัฒนาตัว
แม่นละเจ้า
เอาประสบการณ์แต๊ๆของตัวเก่ามาสอนแล้วก็บอกตัวว่าภายใน สี่ ปีที่รัฐบาลนี้อยู่นะครับประเทศไทยจะต้องมียูนิคอร์นเกิดขึ้น
อ๋อ
อ่าไผ่ฟังก็งงอันยังคือยูนิคอร์นกะ
อาอธิบายหน่อยเหรอ
ยูนิคอร์นเนี่ยก็คือถ้าถ้าเป็นคำแต๊ๆมันหมายถึงสัตว์ในตำนานของฝรั่งนะครับเป็นม้ามีเขาเนี่ยแต่ในทางธุรกิจหมายถึงว่าเป็นสตาร์ทอัพที่รุ่งอ่ารุ่งโรจน์
เจ้า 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 อา
เออพุ่งขึ้นมาทะยานฟ้าไปเลยอีเนาะ
แม่นแล้วเจ้า ก็อยากจะให้ธุรกิจเนี่ยครอบคลุมเนาะในเรื่องของการพัฒนาทั้งคนรุ่นเก่าและคนรุ่นใหม่
ครับ แม่น แม่นแล้วครับ
มันต้องไปด้วยกันเนาะบางเตื้อมันต้องใจมันสมองใจอองออ่ะ
ไหม
ต้องมาอู้กันน่ะ มันก็
มีเรื่องที่แต่ผมใจอ่อนๆมันก็ต้องใช้กูเรื่องกันละ
<laughs> มัน มันต้องเป็นแนวคิดของคนรุ่นใหม่แล้วก็คนรุ่นหลังเนี่ยเอามาผสมกัน
เออครับ
มันก็จะได้เกิดสินค้าแล้วก็ผลิตภัณฑ์ตีใหม่ขึ้นแล้วก็แนวทางในการพัฒนาที่ดีขึ้นไปตัวอืม
แม่น แม่นแล้วครับ นะ
นอกเหนือจากนั้นแล้วนะเจ้ายังบ่หมดเนอะคุณผู้ชม
เป็นได้อันนี้สามตีแล้วนะยังมามดด้วยนะ
สามตีนะบ่หมดเตื้อแหมตีหนึ่งนะเจ้าตอนนายกรัฐมนตรีไปปะกับคณะกรรมการร่วมภาคเอกชนจังหวัดเจียงใหม่เจ้า เปิ่นพร้อมที่จะผลักดันนะเจ้าให้เกิดเชียงใหม่ Festival City ดอกอันนี้
ครับอืม
เมื่อคำแล้วนะ
เมื่อค่ำแล้วนะครับ
อ่ามาคำแล้วนะเจ้าตีวัดเจดีย์หลวงวรวิหารเนี่ยนะเจ้าอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ทางด้านของนายกรัฐมนตรีเจ้าเปิ่นก็ได้ลงพื้นที่ไปพร้อมกับคณะร่วมประชุมกับคณะกรรมการร่วมภาคเอกชนจังหวัดเชียงใหม่และก็ผู้ประกอบการ วาย อี ซี หอการค้าเชียงใหม่ตัวนะเจ้าซึ่งทางด้านของนายกรัฐมนตรีเปิ่นก็ได้บอกว่าจากการหารือร่วมกับคณะกรรมการร่วมภาคเอกชนจังหวัดเชียงใหม่
ครับ ครับ
มีข้อเสนอให้ภาคเอกชนบริหารจัดการศูนย์ประชุมและจัดแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบเพื่อผลักดันให้เจียงใหม่เป็น
อืม
My City
ครับ
โดยประเด็นดังกล่าวนี่นะเจ้าจะนำไปหารือถึงความคุ้มค่าและก็ความเป็นไปได้แห่งเตือหนึ่ง
อืม
ส่วนโครงการ วาย พี ซี ตีฮื้อข้าราชการรุ่นใหม่และก็ผู้ประกอบการรุ่นใหม่มีการประชุมสัมมนาร่วมกันเพื่อสร้างเครือข่ายนั่นเนี่ยมีความน่าสนใจเจ้าและจะนำไปพิจารณาต่อในอนาคตตัว
ครับ
โดยทางรัฐบาลก็จะร่วมผลักดันให้เกิดเจียงใหม่เมืองเทศกาลเจียงใหม่
อืม
Festival City ตามข้อเสนอของคณะกรรมการภาคเอกชนของจังหวัดเจียงใหม่โดยจะให้คณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์มาร่วมในการหาแนวทางการบริหารจัดการเตือนหนี้ตัวนะเจ้า
อ่าครับ หลังจากนั้นนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ชมการต่อยอดแสงหลวงบวงสรวงมหาเจดีย์ปาเวณียี่เป็งตยซึ่งเป็นการแสดงแสงสีเสียงเนาะคือต่อยอดมหาเจดีย์แล้วก็ไปชมเรื่องของติดตามความคืบหน้าการบูรณะพระวิหารวัดเจดีย์หลวงวรวิหารนะครับซึ่งได้รับทุนทรัพย์ส่วนพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการบูรณะซ่อมแซมตยนะครับอื้ม
เจ้า โอ เป็นภารกิจตีค่อนข้างจะคิวแน่นแต่ๆเลยนะเจ้าท่านนายกรัฐมนตรีบอกมีอิดออดเลยนะ
อืม ครับ อืม
ท่านปฏิบัติภารกิจลงพื้นที่ในการรับฟังและก็มอบนโยบายคนคนเดียวหมดวันน่ะ
ครับ แล้วก็วันนี้ยังแบบมดเตือนนะ
มาหมดเตือ
เอามามดเตือวันนี้ไปอยู่เชียงใหม่แล้วแต่ว่าไปภาคเหนือตอนล่างไปอุตร้ดิตถ์ไปพิษณุโลกนี้นะครับบอกว่าท่านนายกนี่ยะการตึงวันจะแทะเนาะ
โอ อืม แม่นนะเจ้าก็อยากให้ท่านรักษาสุขภาพกันตัวนะเจ้าในส่วนของการพัฒนาบ้านเมืองก็ยังต้องพัฒนาไปในแบบองค์รวมนะเจ้าต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะเจ้า
ครับ แม่น